สวัสดีครับ ผมอั๋นฟอร์ดนะครับ วันนี้อั๋นจะมาแนะนำรถคันนี้กันนะครับ XLT สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าสีดำหล่อๆคันนี้นะครับ ตกแต่งยังไงกันบ้าง เริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับ ชุดหน้าหล่อๆแบบใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เราเรียกชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบ Spider นะครับ ตัว Spider เนี่ยนะครับจะเป็นโครงหน้าที่ใหญ่นะครับ แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับที่ใหญ่กว่าชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบปกตินะครับตัวนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบตะแกรงนะครับ ตัวนี้นะครับทิศทางลมเข้าที่ด้านหน้า แล้วก็ลมก็กระจายออกที่ด้านข้างระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวอักษร Ford F O R D แบบสีแดงนะครับ ขอบตัวรองรับแบบสีดำนะครับ ด้านล่างตัวนี้จะเป็นแข้งกันกระแทกนะครับ เป็นแบบสีเงินนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เป็นสีแดงนะครับ หรือสีดำล้วน คันนี้เป็นแบบสีเงินนะครับ มาดูในส่วนด้านข้างกันต่อนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับ XLT ของเรามีไฟตัดหมอกมาให้อยู่แล้วนะครับ จากโรงงานเราได้โยกเข้ามาใส่ในชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ตัวนี้ ไฟตัว C นะครับ ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะมีติดทั้งด้านฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ จุดโดดเด่นเลยนะครับ คันนี้ไฟหน้ามัดแตงนะครับ มาพร้อมกับคีบมัดแตงสามคีบนะครับ แล้วก็เส้น day daytime ตัวนี้นะครับ เลี้ยวพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบสีส้ม เวลาขับขี่เวลากลางวันไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบสีขาว ที่จะได้ในเรื่องของความสว่างนะครับ มาพร้อมกับลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับ แบบทรงกลมนะครับ เป็นไฟสีแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ Devil Eye นะครับ แบบ Red Eye นะครับ มาพร้อมกับครอบไฟหน้าตัวนี้นะครับ คันนี้ตกแต่งแบบเน้นสไตล์คุมโทนแบบสีดำนะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ สกู๊ปตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยแบบ two-tone นะครับ เป็นสีดำนะครับ ดำเงาตัดกับดำด้านนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสกู๊ปที่ไม่ได้ใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่บดบังทัศนวิสัยด้วยนะครับ ติดแล้วก็ดูทำให้ตัวรถดูหรูหราขึ้นมานะครับ ในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะครับ คิ้วล้อตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะครับ เป็นแบบไม่มีหมุดนะครับ เป็นชุดต่อเนื่องจาก เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ล้อแม็กของเราตัวนี้เป็นล้อแม็กออฟโรดขอบ สิบแปด นะครับ เป็นของ Extreme นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับยาง Monster เอ ที สาม นะครับ เป็นยาง all terrain สามารถวิ่งได้นะครับ ทั้งพื้นผิวเรียบนะครับ พื้นผิวขรุขระนะครับ ทางลูกรัง ตัวนี้ยางตัวนี้ใช้งานเอาอยู่นะครับ ในส่วนของแก้มด้านข้างของเรา ตัวนี้จะบอกขนาดเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ หก สปีดเกียร์ เกียร์ของเราเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับหกเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มีเกียร์ธรรมดาต่างหากอีกหนึ่งนะครับสำหรับในส่วนของกระจกมองข้างของเราจะเป็นแบบสีดำให้นะครับมาพร้อมกับในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับกระจกของเราปรับเลนแบบไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ ด้านบนราวหลังคานะครับคันนี้ก็ติดเป็นราวหลังคาสีดำนะครับเพื่อเข้ากับตัวรถนะครับ รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของคิ้วกันสาดเราได้ติดตั้งให้ทั้งสี่จุดด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับรองเบ้ามือจับนะครับเพื่อป้องกันริ้วรอยนะครับรถสีดำอาจจะเกิดรอยขนแมวได้ง่ายนะครับตัวนี้ก็จะ safety ในเรื่องของเวลาเราสวมเครื่องประดับนะครับล้วงเปิดประตูนะครับท่านผู้หญิงท่านผู้ชายนะครับล้วงเปิดก็จะไม่เกิดริ้วรอยกับตัวรถเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นบันไดนะครับติดมาให้จากโรงงานนะครับจุดต่อมานะครับในส่วนของด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับ roll bar เหล็กนะครับเท่ๆแบบนี้นะครับของ Outlander นะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของ Outlander นะครับจะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับตัวนี้สวยมากๆนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของคันนี้นะครับเด่นๆเลยนะครับโดดเด่นมากๆสำหรับไฟท้ายนะครับตัวนี้เป็นไฟท้ายตัว C เป็นโคมแบบรมดำพร้อมไฟ แอล อี ดี ให้นะครับตัวนี้ก็เวลาปกติก็จะเป็นไฟแบบนี้ให้นะครับเวลาเบรกก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบสีขาวให้นะครับ สำหรับด้านท้ายของเราตัวนี้นะครับกาบท้ายนะครับของเราก็จะทำสีนะครับเป็นแบบสีแดงตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับตัวอักษรสีแดงนะครับตัวนี้ติดตั้งเพิ่มนะครับเท่ๆไปเลยนะครับมาพร้อมกับในส่วนของกันชนท้ายเหล็กนะครับตัวนี้เป็นของ Hagen นะครับมาพร้อมกับห่วงลากนะครับโอเมก้าคู่นะครับสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกล้องนะครับตัวนี้ของเรามีเปลี่ยนหน้าจอนะครับเราก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับมาพร้อมกับหัวลูกกอล์ฟนะครับเอาไว้ลากจูงนะครับไฟส่องป้ายทะเบียนและก็ที่สำคัญนะครับเซ็นเซอร์หลังสี่จุดนะครับตัวนี้ที่เรามีติดตั้งเพิ่มให้นะครับตัวนี้ก็ครบครันกันไปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกันดีกว่านะครับเราแต่งสไตล์คุมโทนแบบสีดำนะครับ เนี่ยครับสีดำนะครับล้วนๆเลยสติกเกอร์ลูกค้าไม่ได้เลือกติดนะครับเพราะว่าต้องการให้ตัวรถแบบดุๆออกแบบสีดำนะครับเรามาดูภายในตัวรถกันนะครับ นะครับตัวนี้ภายในของ XLT นะครับภายในห้องโดยสารก็จะเป็นแบบเบาะหนังให้รอบคันเลยนะครับทั้งฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเรามีการอัปเกรดเปลี่ยนในส่วนของหน้าจอนะครับจากหน้าจอนะครับทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วเราเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธอ่าได้นะครับ Wi-Fi ได้นะครับฟังเพลงจาก มือถือเราได้เลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยของเราก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ นะครับคันนี้ก็ถือว่าตกแต่งจัดเต็มนะครับคันนี้ลูกค้าอยู่ภูเก็ตนะครับดู YouTube นะครับแล้วก็สนใจข้อเสนอโปรโมชั่นของอั๋นนะครับก็เลยอ่าบอกว่าพี่สนใจนะครับอั๋นก็แนะนำการออกรถให้นะครับลูกค้าก็เดินทางมารับเองนะครับหรืออั๋นขับไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านได้เลยนะครับคันนี้ลูกค้าอยากมาถ่ายรูปร่วมกับเราที่โชว์รูมนะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับนะครับอ่าสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากได้ XLT สี่ประตูกระบะสี่ประตูไว้ใช้งานนะครับปรึกษาเข้ามาหาอั๋นได้เลยนะครับอยากได้ตกแต่งแบบคันนี้นะครับแคปรูปเข้ามานะครับทักข้อความเข้ามาหาอั๋นนะครับอั๋นจะแนะนำการตกแต่งให้นะครับทุกรูปแบบนะครับโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็เรื่องไฟแนนซ์อั๋นมีทีมไฟแนนซ์นะครับช่วยทำให้ผ่านง่ายได้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอั๋นขอรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับสำหรับคันต่อไปนะครับสวัสดีครับ